ธรรมคำสอนของหลวงปู่หล้าเขมปัตโตม้วนที่สี่ ก็จะสงบประสบแต่ความสุขสบายโจรผู้ร้ายก็จะไม่มีคอร์รัปชันก็ไม่มีสมณะชีพราหมณ์ก็จะงามเลิศล้ำทำขาวสะอาดปราชญ์ฆราวาสและปราชญ์บัณฑิตก็ลงกันได้สนิทมิตรสหายธรรมแท้เหมือนลูกพ่อแม่อันเดียวกันไม่มีราคีเพราะได้ทำอันดีฝังอย่างลงไว้ที่ใจมั่นคงทรงแน่นหนา การรักษาสิ่งของก็ไม่ต้องใช้กุญแจและเวรยามสมกับคำที่ใช้นามว่ามนุษย์บริสุทธิ์เป็นสัดเป็นส่วนการปฏิบัติรีบด่วนเพื่อพ้นทุกข์ในสงสารพระนิพพานก็เปิดประตูทางใจไม่มีกิเลสหยาบใดๆมากีดขวางให้หนักหน่วงทวงเวลาชีวาก็ทรงคุณค่ามหาศาลไม่ไร้ประโยชน์ต่างก็ปลดโทษตนเองเร่งเพ่งเพียรทำอันดีเพราะเลี้ยงชีวีทางชอบประกอบสีทอดสะพานอันดีไว้ให้ลูกๆหลานๆเป็นทรัพย์ยั่งยืนนานถาวรมั่นคงดำรงทรงตัวทรงใจทรงนิสัยปัจจัยดวงดีเด่นเป็นผู้เห็นโทษเห็นคุณบุญบาปรู้ลาภคาบตามเป็นจริงเป็นมิ่งขวัญของใจจิตสนิทสนมกลมกลืนกันกับสติปัญญา ชาวโลกโลกาเอ๋ยอย่าข้ามกายเลยจงเห็นโทษในการละเมิดอบายมุขว่าเป็นทางฉิบหายโดยถ่ายเดียวเถิดจงเห็นพระคุณในการละเว้นอบายมุขว่าหาประมาณมิได้ความเห็นชอบแบบนี้แล้วใจก็ถึงโลกุตระฝ่ายธรรมะก็เป็นพละพลังยังกับใจไปในตัวไม่ต้องคว้าหาว่าธรรมอยู่ที่ไหนไม่ต้องเข้าใจตีความหมายกลายเป็นทางอื่นจะตื่นบัญญัติปริยัติเพราะรู้ชัดมัดรวมเข้าไว้ที่ดวงหฤทัยคือใจใจแล้วก็มีแต่ใจและธรรมเป็นกรรมอันดีจะพลีทวีให้สูงส่งเดินตรงไม่แวะซ้ายไม่แวะขวาและไม่ยืนอยู่ไม่ถอยหลังอีกด้วย พร้อมทั้งข้ามความสงสัยลุดไปแล้วไกลลิบหลีลิบหลีหนีไปไกลไปไวจากปุถุชนคนหนาโลกุตละปัญญาแสงสว่างกระจ่างตาในคือปัญญาจะว่าพระสติพระปัญญาทรงคุณค่าปาฏิหาริย์ก็ได้อาจหารในทางที่ถูกไม่ได้ผูกอาภัพไว้ให้เป็นเสี้ยนหนามหยาบๆสิ่งใดที่เข้าไปยึดไปถือเอาเป็นเจ้าเป็นจอมจนยอมปล่อยวางไปไม่ได้ในคราวและขณะที่ควรวางสิ่งนั้นทั้งหมดจะเป็นของหาโทษไม่ได้สิ่งนั้นๆทั้งหมดย่อมไม่มีในโลกปัจจุบันโลกอดีตโลกอนาคตนั่นแหละอุปาทานทั้งหมดพระสติพระปัญญาไม่ปรากฏชัดในอนัตตาธรรมจึงกลายเป็นกรรมและผลของกรรมวนเวียนอยู่ในอู่ขันธสันดานดวงหฤทัยรอบเมืองใจจังหวัดใจกรุงใจธาตุใจธรรมใจขันใจ ทะเลหลง อบายมุขมีแต่ผลรายได้เป็นทุกข์ล้วนๆล้านล้านอสงไขยชาวโลกแข่งกันเอาฟืนทิ้งใส่ไฟเพื่อให้ชนะไฟก็เป็นไปไม่ได้แต่ก็เป็นไปได้ในทางไม่มวยหมอนไม่ได้อะไรอาวรณ์กับท่านผู้ใดไม่พึงขายองอาจกล้าหาญเชี่ยวชาญนักไม่ได้นิยมการกับเพศชั้นวรรณะใดๆทั้งสิ้นไม่มีการจบสิ้นได้โดยง่ายเว้นไว้แต่ท่านผู้เห็นโทษมากมายแล้วละอายความเข้าใจผิดของตนพร้อมทั้งเชื่อโหรแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายว่าเป็นโหรเอกอภิเษกทายไว้ว่าฉิบหายไม่ต้องข้ามไกลอวดดีต่อจงรีบย่อท้อแล้วเว้นเด็ดขาดเสียผัวเมียจะไม่ได้ทะเลาะกันเลย สุปฏิปันโนเป็นพรหมจรรย์เบื้องต้นของพระพุทธศาสนาไม่ล่วงล้ำก้ำไกลอบายมุขทุกขณะใจ จงตกลงใจเชื่อพระพุทธศาสนาน้อมเข้ามาในใจจิตสนิทแน่นหนาลึกซึ้งไม่มีประมาณไม่เคารพนับถือศาสดาอื่นมาคุกเขามอมเมาปนเปเลยฝังลึกไม่ซัดเซไม่แวะซ้ายไม่แวะขวาเจตนาไม่พัวพันในโลกีความเห็นชอบตรงดีไม่มีสงสัยความประพฤติใกล้พระนิพพานไม่มาท่องเที่ยวนมนานในสงสารสาครเลยไม่คุ้นเชื่องเคยชินกับความประมาทถึงแม้จะมีการพลาดพลั้งบ้างก็ไม่อำพรางความผิดไว้ให้หมักดอง การปฏิบัติตนค้นใจในพระพุทธศาสนาถ้าบารมีแก่กล้ามาแล้วไม่ได้เดินตามแถวของโลกียวิสัยเรียบเร่งเพ่งภาวนาไปพร้อมทั้งไม่นอนใจจมมัวชมทะเลหลงปรงปัญญาลงสู่วิปัสสนาติดต่อไม่ขาดสายทรงพระอุบายและแยกภายในไตรลักษณ์เห็นประจักษ์แจ้งพร้อมกับลมหายใจออกเข้าไม่เปล่าประโยชน์ย่อมเห็นโทษในชีวาอันเวลาที่ไม่คล้อยคอยใครเพราะล่วงไปล่วงไปอย่างพึงผายไม่มีเวลากลับหลังน้ำไหลลงที่ต่ำไม่กลับหลังมาสั่งมาลาท่านผู้ใดชีวาตักใสที่สมมุติใช้กันในโลกก็ล่วงไปฉันนั้น อันเราเกิดมาเป็นมนุษย์สุดจะปลีกหลีกให้พ้นจากความทุกข์ยากมันเป็นกาฝากอยู่ที่กายใจจะหลีกกันด้วยวิธีไหนใจที่พร้อมด้วยพระสติพระปัญญาพิจารณาอนัตตาธรรมนำใจให้แยกคายความหน่ายความละอาปัญญาญาณก็ยิ่งสูงทวีขึ้นยิ่งพิจารณาละเอียดละออเท่าใดก็ยิ่งลึกซึ้งลงไปเท่านั้นไม่มีประมาณได้ในธรรมะและก็เป็นการวางการละเป็นการปล่อยวางสลับไปในตัวไม่ได้คว้าหาไปทางอื่นไม่ได้ตื่นโวหารอีกด้วยซ้ำใจก็เป็นแต่สักว่าใจผู้รู้ก็เป็นแต่สักว่าผู้รู้อดีตอนาคตปัจจุบันก็โดยในเดียวกันใจก็ดีธรรมก็ดีไม่มีใครยึดถือเอาเป็นเจ้าของอวิชชาความโง่เง่าเต่าตุนตัณหาความทะเยอทะยานวุ่นวายสมุทัยก็เรียกนิโรธความดับตัณหาก็ว่าก็รู้ก็แจ้งไปในตัวแล้ว มรรควิถีที่พิจารณาอยู่ก็เข้าอู่อันเดียวกันทันเวลาแยกคายเป็นนายหน้าเพราะพระปัญญากล้าคมคายทรงพระกำลังหลายเหนือความหลงจับเขาเหยียบเล็บตีจมูกความหลงก็ว่าได้ปัญหาจะสร้างขึ้นมาอีกประตูใดก็ไม่มีอีกต่อไปก็ดับทะเลฟืนทะเลไฟไปในตัวไม่ขบฏคืนลุกต่อสู้ปัญญาได้ถ้าไม่อย่างนี้แล้วก็ไม่มีท่านผู้ใดจะชนะความหลงไปได้ก็ต้องเป็นบ่อยแห่งกิเลสตัณหาอยู่ไม่จบสิ้นได้โดยง่ายธรรมะแท้ๆแล้วไม่มีมากหลากหลายหรอกที่ทรงอธิบายไว้หลายๆก็ทรงเทศนาบรรยายไว้แต่ละบุคคลแล้วเอามารวมไว้จนครบ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ฉันเกลือจะฉันน้อยและมากก็มีรสเค็มเท่านั้นเองเค็มบวกเค็มหวานบวกหวานเปรี้ยวบวกเปรี้ยวดินบวกดินน้ำบวกน้ำไฟบวกไฟลมบวกลมมาปนมาบวกบาปบุญมรรคผลนิพพานบวกมรรคผลนิพพานธรรมบวกธรรมธาตุบวกธาตุขันธ์บวกขันธ์คูณก็เหมือนกันนั่นแหละนาจะบวกหรือคูณหรือลบหารก็ตามทีเถิดย่นลงมาในเอกจิตเอกธรรมกลมกลืนในปัจจุบันเสียแล้วก็สิ้นเรื่อง ปัจจุบันนจิตปัจจุบันนธรรมเป็นจิตเป็นธรรมอันว่างลึกซึ้งมากไม่มีประมาณได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับพระปัญญาผู้รู้ชัดเห็นชัดแห่งพระอนัตตาธรรมเพราะไม่ใช่จะมีท่านผู้ใดจะจองผูกขาดหวงไว้ได้เฉพาะตัวเองก็ลงเอยอนัตตาตามเคย อนัตตาธรรมเป็นธรรมอันละเอียดละออแยกคายลึกซึ้งในทางพระพุทธศาสนามากมายนักผู้พิจารณาแยกแยะไม่ละเอียดไม่รอบคอบแล้วจะเลยเถิดไปไม่รู้ตัวจะกลายเป็นความเห็นผิดเตลิดเปิดไปไม่มีข้อวัดเลยอนัตตาฝ่ายบาปเป็นฝ่ายทรงสอนให้ละเว้นอนัตตาฝ่ายบุญเป็นฝ่ายมรรคเป็นฝ่ายเจริญทำให้เกิดให้มีขึ้นและเป็นฝ่ายที่ทำให้แจ้งและก็เป็นมรรคเหตุมรรคผลเชื่อมโยงกันอยู่ในตัวด้วยส่วนอนัตตาฝ่ายพระอรหัตผลเป็นอนัตตาธรรมที่ไม่เชื่อมโยงมาจากเหตุเป็นผลเหนือเหตุเหนือพืชเหนือกรรมขาดตอนเพราะไม่มีอวิชชาตัณหาอุปาทานกรรมเข้าไปสอดแทรกแซงเป็นเจ้าของเป็นธรรมโสดล้วนๆตัดสะพานในตัวแล้วใจว่างธรรมว่างพิเศษไม่มีอันใดเข้าไปยึดถือและหวงแหนแต่ก็ยากลำบากกับท่านผู้ที่ทรงสติปัญญายังอ่อนเพราะกรรมและผลของกรรมพืชและผลของพืชเหตุและผลของเหตุติดตามคุกคามสนองวนเวียนอยู่ไม่จบสิ้นต่อเมื่อถึงอรหัตผลจึงพ้นจากทะเลวนทะเลเวียนกับขาดตอนเป็นพิเศษโดยเฉพาะธรรมล้วนๆเหนือโลกเหนือสังขารเหนือได้เหนือเสียเหนืออนัตตาเหนืออัตตาลึกล้ำละเอียดละออไม่มีประมาณได้แล การไปการอยู่เป็นอู่ของสังขารมีกายทวารวจีทวารมโนทวารพาให้เป็นไปในอิริยาบถถ้าหากว่าทรงพระวรญาณปรากฏชัดไม่ได้มัดตนมัดตัวมัดเขามัดเรามัดใจมัดธรรมสำคัญตัวตนเราเขาอะไรอะไรแล้วการไปการอยู่ก็ไม่ทรงส่งเสริมพิษสงอันใดเพราะอุปาทานไม่จองเอาใจเป็นนายหน้าหัวจัก ข้ามทะเลหลง การเวลาล่วงไปล่วงไปไม่มีวันอาทิตย์วันเสาร์ที่สมมุติว่าชีวาเล่าก็เข้าใกล้ไหวมวยมรณาในสกลกายบ่ายหน้าเข้าหาอนิจจธรรมตามเป็นจริงของธรรมชาติฝ่ายสังขารสังขารแท้ๆไม่มีท่านผู้ใดจะอาสามาวิงวอนให้ชีวิตจีรังยั่งยืนได้ดังใจหวังทั่วทั้งไตรโลกาก็ไม่สามารถใช้อำนาจให้สมปรารถนาได้ก็ต้องฝืนอยู่ไปตามบุญกรรมที่สร้างสมไว้ในชาติปางก่อนที่สืบทอดต่อกันมาจนกว่าอวิชชาความโง่เง่าเต่าตุนจะสูญสิ้นไปไม่มีอยู่ในถิ่นขันธสันดานดวงใจพระสติพระปัญญาแก่กล้ามาเมื่อไรอวิชชาก็จะดับไปในเมื่อนั้นเร็วพลันทันควันตัดสำนวนความโง่ได้ไม่แสดงฤทธิ์ผู้เห็นผิดจากทำนองครองธรรมของพระพุทธศาสนาไม่มีเวลาจะรู้ได้ไกลมรรคผลนิพพานลิบหลีแล สิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของชาวพุทธศาสนาจะได้กายพระปัญญาคำนึงคำนวณชวนให้รู้ทั้งนั้นไม่ปล่อยไว้ให้ล่วงเวลาสายันตะวันลอนให้คล้อยลับเหลี่ยมภูเขาไปเปล่าๆเฝ้าเวลาวันคืนไม่ตื่นตัวมัวแต่มุ่งวัตถุนิยมบ่มนิสัยไว้ประจันขันแข่งแห่งลาภยศภายนอกรู้อยู่แล้วว่าพระองค์ชี้บอกว่ามันเป็นอนิจจังมีทุกข์เป็นบัลลังก์แห่งรสชาติพวกปวงปราชญ์ไม่ติดอยู่รู้เท่าทันเพียงถึงเพราะเคยได้คำหนึ่งเป็นนิจวัตมาด้านปัญญาวิปัสสนากระจ่างใจคลายความหลงส่งคืนให้กิเลสไม่ได้ยอมเป็นเปรตเฝ้าความเห็นผิดเป็นมิจฉา ข้ามทะเลหลงไปด้วยพระปัญญาอันท่องแท้ทำแท้แน่นอนแล้วไม่มีมากนักดอกไม่ยอมให้โวหารหลอกดอกวจีสังขารเกิดขึ้นแล้วไม่นมนานอะไรก็แปรและดับไป อะไรอะไรทุกสิ่งสรรอันมีอยู่ในโลกาอย่าสงสัยเลยนาก็คืออนิจจารอบเก่านั่นเองแม้จะร้องเพลงไปวันยังค่ำก็ตามความหมายหมุนหมันก็ไม่ได้หันไปทางอื่นให้หลงตื่นปีเดือนวันคืนขณะเวลาก็อนิจจาตัวเดียวเที่ยวหมุนเวียนเป็นรอบๆไม่มีเงื่อนหน้าเงื่อนหลัง เรื่องหลงหนังหลงกระดูกผูกติดด้วยเอ็นเป็นท่อนๆก้อนดินน้ำไฟลมก็จมอยู่ที่อนิจจังเห็นรู้อนิจจังขณะจิตเดียวก็พบไตรโลกธาตุแล้วกลายเป็นเรือแจวเรือพายหมายถึงฝั่งของความไม่หลงพระไตรปิฎกก็บรรจงจบเพียงนี้เท่านั้นแหละ ยาเสพติดอ่านว่ายาเสพติดไม่ว่าแต่ฝ่ายที่เป็นวัตถุเลยแม้จิตใจและผู้รู้ถ้าหากว่ากิเลสเข้าไปยึดไปถือเอาเป็นเจ้าของโดยจริงจังแล้วจนแกะไม่ได้คลายไม่ออกแล้วก็เป็นยาเสพติดทั้งนั้นละ เส้นผมบังภูเขาโลกเอ๋ยโลกพากันเศร้าโศกว่าจะปกครองกันแบบไหนถ้ายิ่งหาไปหาไปให้ไกลจากพระพุทธศาสนาแล้วก็ยิ่งนับวันเวลาจะเนิ่นช้าไปไกลนมนานทำเป็นโลกบาลคุ้มครองปกป้องโลกมีอยู่ทรงอยู่แต่ขอให้น้อมธรรมน้อมใจเข้ามาสู่ในอู่หัวใจของแต่ละคนแต่ละท่านพระบรมศาสดาเป็นวิชาเอกโหรเอกปกครองโลกพวกเราไม่ต้องเศร้าไม่ต้องโศกไปหาทางอื่นเลยเพราะเคยเอามาปฏิบัติกันแต่บรรพบุรุษได้ความบริสุทธิ์ยุติธรรมมาช้านานแล้วไม่ได้ขาดแคล้วและไม่สูญหายไปทางไหน หิริความละอายต่อบาปโอตตัปปะความสะดุ้งกลัวต่อบาปนี่แหละจะปกครองโลกได้พระผู้เป็นเจ้าจิตพระผู้เป็นเจ้าใจจงสร้างขึ้นทำขึ้นให้เกิดให้มีในขันธสันดานดวงใจของแต่ละท่านแต่ละคนเป็นมหาสามัคคีธรรมเทินอันอื่นไม่ต้องร้องเรียกหาก็ได้ศาสตราอาวุธไม่ต้องขวนขวายก็ได้ชาวโลกสร้างศาสตราอาวุธกับสร้างเวรสร้างภัยก็อันเดียวกันสร้างทุกข์ก็ว่าสร้างอบายมุขก็ใช่วิชายักษ์วิชามารก็ว่า มนุษย์วิบัติสวรรค์วิบัติพรหมวิบัติก็ว่านิพพานวิบัติก็ใช่วิบัติแต่ต้นแล้วปลายก็วิบัติ เพราะพืชเหตุกรรมไปทางวิบัติผลของเหตุผลของพืชผลของกรรมก็เป็นผลลัพธ์ไปทางวิบัติไม่ต้องการก็เป็นของคิดมาเอง ความจริงในชั้นนี้ไม่มีท่านผู้ใดในโลกจะลบล้างได้จะว่ากรรมและผลของกรรมพูดแบบสั้นๆก็ถูก ขอให้ปวงชาวโลกทุกทั่วหน้าต่างก็สามัคคีกันสนใจสำนึกให้มากๆจึงจะไม่เป็นเส้นผมบังภูเขาจึงจะไม่เป็นฟากฟ้าลินตาจึงจะไม่หลงหาผ้าที่พันและโพกศีรษะอยู่จึงจะไม่เป็นมดแดงเฝ้ามะม่วงและกบเฝ้าดอกบัวจึงจะเป็นกบเลือกนายจึงจะเป็นผู้สนเข็มถูกจึงจะเป็นคุณหมอวางยาถูกกับโลกแท้ๆจึงจะเป็นธรรมนูญทำพูนพูนให้ทางดีสูงขึ้นสูงขึ้นจึงจะเป็นมหาพัฒนาทางวัตถุนิยมและอุดมคติจึงจะสมกับพระบรมศาสดาทรงลงทุนลงแรงสร้างบารมีมาเพื่อผลละลือสัตว์โลกเป็นยุคยุค โลกจรวดโลกดาวเทียมอันทรงมีอยู่ในโลกสมมุติไม่สำคัญเลยพระอรหันต์ข้ามโลกจรวดและโลกดาวเทียมไปแล้วด้วยพระปัญญาญาณเรียกว่าจรวดจริงดาวแท้ไม่ใช่ดาวเทียมไม่มีจรวดใดๆและดาวเทียมใดๆจะมาเทียบได้ชาวโลกเป็นส่วนมากชักจะมักเอาแต่กิเลสมาแข่งขันกันอันปราศจากทางดี